รถครอบครัว CR-V นะครับผมคันนี้เป็น CR-V สองจุดสี่ อี เอส ขับ สี่ นะครับผมนะปี สองพันสิบเก้า นะนะครับดูให้จบคลิปนะพี่นะคันนี้สวยจริงนะผมบอกเลยนะเลขไมล์เก้าหมื่นเท่านั้นเองนะครับแม็กสิบแปดยางปี ยี่สิบสาม นะครับเบาะหนังนะฮะเบาะหนังไฟฟ้าด้วยนะครับผมนะฮะเกียร์ออโต้นะฮะสวยๆนะนะครับจอทัชสกรีนนะเชื่อมต่อ Apple CarPlay นะครับกล้องถอยนะครับมีมาให้นะแล้วก็ Honda Lane Watch นะครับนี่นะฮะปรับ เลี้ยวซ้ายนะนะครับก็จะมีนะจอขึ้นมาให้นะทางฝั่งด้านซ้ายนะครับผมนะสวยๆพี่คันนี้ cruise control มีมาให้ครับนะฮะด้านหลังนะพับเบาะได้นะฮะสวยๆนะครับรถอเนกประสงค์นะครับนะฮะรถครอบครัวนะนะครับผมรถครอบครัวนะฮะรถครอบครัวแล้วก็สายแคมปิ้งแคมปิ้งนะครับ นะฮะสะดวกสบายแน่นอนนะครับนี่นะฮะเอ่อ kick sensor ปุ๊บ ออกไหมนี่ปุ๊บ ปุ๊บนี่นะฮะออกมาแล้วครับผม นะ kick sensor นะนะครับก็เดี๋ยวดูละเอียดกันในคลิปนะครับดูให้จบนะนะครับคันนี้นะสวยๆพี่นะนะครับดูกันให้จบนะครับ เจ็ดแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับผมนะออกห้างล้านห้านะครับราคาหายไปเยอะทีเดียวนะครับดูให้จบคลิปนะครับไปกันเลย สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบีมรถมือสองนะครับกลับกันมาอีกแล้วนะครับผมนะกับผมนะครับบีมนะครับผู้การฝ่ายขายนะครับประจำบริษัทเพชรยนต์นะครับตอนนี้ผมอยู่ที่บริษัทเพชรยนต์นะฮะซอยเสรีไทยนะฮะหกสิบแปดนะครับแยกหนึ่งมีนบุรีกรุงเทพนะครับผมนะช่องนี้ก็จะมีแต่รถมือสองล้วนๆเลยนะพี่นะนะครับก็จะคัดตัวดีๆตัว เด็ดๆจัดๆมาเลยพี่นะฮะตัวดีตัวเด็ดมาเลยมะนะครับผมนะทั้ง รถ ที่เป็นรถเก๋งนะครับนะแล้วก็รถแนวหลังๆจะเป็นครอบครัวซะเยอะนะครับก็ฝากติดตามไว้ด้วยนะครับนะสำหรับวันนี้นะนะครับผมเดี๋ยวก่อนที่จะไปชมนะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้หน่อยนะครับสำหรับในช่องนี้นะครับนะเพิ่งมากลับมาทำช่องนะนะครับก็อยากให้ลูกค้านะครับที่กำลังมองหารถอยู่นะครับไม่ว่าจะเป็นรถครอบครัวรถกระบะรถเก๋งนะครับผมรถถึงรถตู้ไปเลยนะครับผมที่กำลังมองหาอยู่นะทั่วประเทศเลยนะครับมาได้ได้รับชมกันนะครับหรือว่าใครที่กำลังเก็บข้อมูลนะก็คิดว่าน่าจะเป็นทางเลือกแล้วก็คำแนะนำดีๆนะนะครับผมนะในเรื่องของการตัดสินใจได้ง่ายขึ้นนะครับนะโอเคสำหรับคันนี้นะนะครับ จะเป็นรถครอบครัวนะนะครับเรือธงเลยของค่าย Honda นะนะครับคันนี้เป็น Honda นะครับ CR-V นะครับ สองจุดสี่ อี เอส ปี สองพันสิบเก้า นะครับคันนี้ได้เป็นตัวขับ สี่ ด้วยนะพี่นะนะครับขับ สี่ เลยนะฮะ full time นะครับ real time เลยนะฮะตลอดเวลานะนะครับสวยมากพี่คันนี้เลขไมล์เก้าหมื่นนะครับรถบ้านสวยๆนะฮะสีดำนะฮะพร้อมใช้งานนะฮะกระจกเดิมทุกบานนะครับติดฟิล์มให้รอบคันแล้วนะฮะขนาดหกสิบเลยนะฮะสวยจริงๆพี่คันนี้นะใครมองหาอยู่นะคันนี้ก็เอ่อผมบอกเลยว่าออปชั่นค่อนข้างเยอะหน่อยนะครับยังไงดูให้จบคลิปนะครับออปชั่นค่อนข้างเยอะหน่อยเดี๋ยวจะเอ่อลองลองทำดูลองสาธิตให้ดูนะครับว่ามีอะไรบ้างนะนะครับเยอะจริงคันนี้บอกไว้ก่อนนะคันนี้เป็นห้าที่นั่งนะครับไม่ใช่เจ็ดที่นั่งนะฮะตัวท็อปจะเป็นเจ็ดที่นั่งนะครับตัวนี้จะเป็นห้าที่นั่งนะครับแต่ก็ไม่แพ้กันเลยนะออปชั่นความสวยแล้วก็ในเรื่องของความเป็นเอกประสงค์ในการใช้งานนะครับผมนะอ่ะไปดูกันเลยนะครับคันนี้ Honda CR-V นะนะครับ สวยๆพี่นะปี สองพันสิบเก้าโฉมหน้าจะเป็นอย่างนี้นะครับผมนะฮะ ไฟหน้าเป็น daytime running light มาให้นะครับ แล้วก็หลอดสว่างนี่เป็นตัว แอล อี ดี นะไฟเลี้ยวเป็น sequential นะนะครับผมสวยๆที่เปิดให้ดูนะครับในช่วงท้ายๆนะ ด้านล่างมีสปอตไลท์มาให้ด้วยนะครับเนี่ยสวยมากพี่คันนี้เลขทะเบียนก็สวยนะครับหน้าเดิมท้ายเดิมนะครับนะเหลี่ยมคมสันไม่มีบุบไม่มีลักยิ้มด้วยนะสวยๆนะสวยจริงพี่เดิมทั้งคันเลยนะแม็กเป็น สิบแปด นิ้วนะครับยางดันลอปนะยางปี ยี่สิบสาม ด้วยนะครับไม่ต้องทำอะไรเพิ่มแล้วนะนี่ครับสวยจริงได้แม็กเดิมโรงงานด้วยนะครับนี่นะฮะด้านข้างแต่งมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับมีตัวโครเมียมนะครับมาให้ด้วยนะครับกันศาสตร์มีมาให้นะครับ rack หลังคาไม่มีแค่นั้นเองนะครับแต่โดยพื้นฐานของตัวรถนะฮะจะไม่มีอยู่แล้วนะครับผมครีบฉลามมีมาให้ด้านหลัง แล้วก็ตัวเส้นสายที่เป็นโครเมียมนะครับนี่นะฮะสวยๆด้านหลัง CR-V นะครับ AWD นะครับ All Wheel Drive นะครับผมนะฮะขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับสวยมากพี่คันนี้นะใครมองหาอยู่ผมว่าไม่พลาดนะตัวนี้มี kick sensor ให้ด้วยนะครับเดี๋ยวสาธิตการใช้ให้ดูนะครับแล้วก็ฟังก์ชันการใช้งานต่างๆ เรื่องของระบบความปลอดภัยนะในระดับเรือธงของ Honda นะครับจัดมาเต็มอยู่แล้วนะครับผมไม่ต้องห่วงเลยนะฮะจัดมาเต็มอยู่แล้วนะฮะสวยมากคันนี้รถบ้านมือเดียวนะครับเลขไมล์เก้าหมื่นแค่นั้นเองนะครับราคาจัดว่าอยู่ใน rate ที่ตลาดกำลังขายอยู่นะครับ เจ็ดแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ เจ็ดแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท ในขณะที่ป้ายแดงนะครับรถใหม่ออกห้างอยู่ล้านสี่ล้านห้านะครับผมประมาณนี้นะล้านสี่ล้านห้านะครับโอเคด้านนอกก็จะประมาณนี้นะพี่นะนะครับเดี๋ยวผมพาชมในส่วนของด้านในเลยพี่นะครับสวยมากนะคันนี้นะครับไฟเลี้ยวกระจกมองข้างมีมาให้ด้วยนะครับมามาดูด้านในกันเดี๋ยวค่อนข้างมืดหน่อยนะครับเดี๋ยวขออนุญาต เปิดให้สว่างสว่างหน่อยนะพี่นะนะครับเดี๋ยวไปกันต่อเลย ก่อนครับหลังจากที่เปิดในเรื่องของความสว่างมาแล้วนะครับจะได้เห็นตัวรถได้ชัดๆนะพี่นะนะครับคันนี้นะเป็นสีดำนะครับนะนี่ผมให้ดูตัวตกแต่งที่เป็นด้านข้างก่อนนะครับแผงประตูด้านข้างฝั่งคนขับนะครับมีลายไม้มาให้ด้วยพี่นะคันนี้นะครับสวยจริงนะ นะฮะลายไม้นะตกแต่งลายไม้มาให้ด้วยนะครับลำโพง tweeter นะครับมีฝังมาให้นะครับแล้วก็ในส่วนของแผงประตูด้านข้างนะพี่ดูนะครับช้าๆนะนี่นะโอ้โหไม่มีช้ำเลยพี่นะด้านล่างสวยๆนะตะขงตะเข็บนะครับเดินดีนะนะครับเม็ดองเม็ดอาร์คสวยๆนะครับผมนี่นะฮะยางกันเสียงอยู่ในสภาพเดิมนะครับจุดเชื่อมต่อต่างๆนะครับสวยๆนะนะแล้วก็ ซีลกาวนะครับยังเต็มทั้งฝาเลยนะครับสวยๆนะตรงนี้เป็น soft touch หมดเลยนะครับกระจกขึ้นลงนะครับเป็นไฟฟ้าออโต้ทั้งสี่บานนะครับผมพับกระจกไฟฟ้านะครับปรับกระจกไฟฟ้านะครับนี่นะฮะสวยๆพื้นฐานเลยนะครับด้านล่างเป็น scuff plate นะครับนี่นะฮะจุดขึ้นลงนะนะครับ โหยใช้งานดีมากนะพี่นะนะครับใช้ดูแลมากนะครับผมนะตัว CR-V นะครับผมแล้วก็นี่นะฮะตัวเสา B นะครับผม นะสภาพนี้เลยพี่นะสวยมากนะฮะ นี่ นะครับในซอกนะฮะผมให้ดูทุกจุดเลยนะเหมือนพี่มาดูรีวิวรถด้วยตัวเองเลยนะครับผมนี่นะสภาพนี้เลยพี่เนี่ยรถไมล์เก้าหมื่นนะนะครับ เบาะปรับไฟฟ้านะครับ เลื่อนหน้าเลื่อนหลังนะครับ เลื่อนขึ้นเลื่อนลงปรับพนักพิง แล้วก็ด้านหลังนะครับสิบทิศทางนะพี่นะสิบทิศทางเลยนะโอ้โห เยอะกว่าตัวแคมรี่ <laughs> ขออ้างอิงนะผมนะเบาะอยู่ในสภาพนี้นะครับผมนี่ ตึงๆนะนะครับนะฮะแอร์แบ็กที่เป็นด้านข้างนะครับนี่นะอยู่ด้านข้างนะครับเป็นม่านนะฮะ พี่ดูเบาะนะทรงเหมือนเป็นทรงสปอร์ตนะครับแต่ว่าเป็นรถใช้งานรถครอบครัวนะครับ สองจุดสี่ นี่แรงม้าเหลือๆนะพี่นะ นะครับ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบกว่าแรงม้านะหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสามแรงม้านะครับ นี่นะไปดูสภาพนะครับพวงมาลัย multifunction นะครับอยู่แล้วนะมีแอร์แบ็กมาให้นะครับ Cruise Control นะมีมาให้ครับผมแล้วก็ Honda Lane Watch นะครับนี่นะฮะตัวนี้เดี๋ยวผมจะสาธิตการใช้ให้ดูนะนะครับพอปลด พอกดเลี้ยวซ้ายนะครับเฉพาะเลี้ยวซ้ายนะครับแล้วก็จะมีกล้องนะช่วยดูนะช่วยดูเราด้วยนะครับจากทางด้านซ้ายนะครับเดี๋ยวสาธิตให้ดูนะครับผมเกียร์ออโต้นะครับเบรกโฮมีมาให้นะครับเบรกไฟฟ้ามีมาให้นะนะครับปลั๊กเบรกตัว parking นะครับนะฮะแล้วก็ Econ Mode นะครับ ช่องเอ่อในเรื่องของการวางอุปกรณ์นะครับหรือว่าแก้วน้ำนะค่อนข้างใหญ่นะครับใส่เยติได้นะนะครับสวยๆแล้วก็ในเรื่องของการจัดวางต่างๆนะครับนี่นะในเก๊ะอะไรต่างๆนะครับสามารถนี่เลื่อนเก็บได้นะครับ อเนกประสงค์เลยนะครับตรงนี้มีจุดเชื่อมต่อพอร์ตนะนะครับเยอะเลยพี่นะครับนี่ด้านล่างนะครับเห็นไหมไม่น่าจะเห็นนะครับนี่ด้านล่างนะนะครับ แล้วก็ด้านบนนะ นะครับด้านบนจะเป็นประมาณนี้นะครับนะฮะ คอนโซลด้านหน้านะครับลายไม้นะครับสวยๆนะนะครับไม่มีคราบกาวไม่มีอะไรเลยนะครับนี่ประมาณนี้นะครับด้านบนนะครับผมนะฮะ มีเรื่องของทำความสะอาดในเรื่องของอักขระตัวยันมาให้แล้วนะครับนะฮะตัวเจิมตัวเจิมพี่ไม่ใช่ตัวยันนะครับแล้วก็ ไฟนะครับเป็น แอล อี ดี นะนะครับนี่เป็น แอล อี ดี หมดเลยด้านหลังก็เป็น แอล อี ดี นะครับถือว่าหลังคาสะอาดนะนะครับมี เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ ตัวม่านบังแดดนะครับยังไม่เอาพลาสติกออกเลยพี่นะฮะสวยๆนะครับผมคันนี้สวยจริงนะฮะโอเคเดี๋ยวเราไปสตาร์ทเครื่องดูกันนะครับคันนี้เป็น push start นะกุญแจเป็นอย่างนี้นะครับผมนี่นะฮะ กุญแจเป็นอย่างนี้นะนะครับ แล้วก็ push start นะครับตัวเปิดฝาท้ายแล้วก็ traction control มีมาให้นะครับระดับเรือธงแล้วนะครับมามาดูกันครับผม อ่ะ ผมจะสตาร์ทนะครับหนึ่งสองสามปึ๊บ นี่นะฮะมาแล้วครับผม สภาพ นี่ฮะ ผมเปิดประตูไว้สี่ด้านนะครับเลขไมล์เก้าหมื่นนะพี่นะนะครับเลขไมล์เก้าหมื่นนะฮะชัดๆนี่นะเก้าหมื่น นะครับ นี่นะฮะ โอเคนะครับ ปึ๊บเดี๋ยวเดี๋ยวกลับเลื่อนกลับมาก่อน กลับมาที่หนึ่งนะครับอ่ะโอเคนะฮะพวงมาลัย multifunction นะครับนะเพิ่มเสียงลดเสียงได้นะครับแล้วก็ตรงนี้มี cruise control ให้นะครับ นะฮะ จอนะครับหน้าจอสัมผัสนะฮะสวยๆ เดิมๆจากโรงงานนะ นะครับ เชื่อมต่อ Apple CarPlay ได้นะครับแล้วก็ เอ่อ Android Auto นะครับ วิทยุ เอฟ เอ็ม นะครับ Bluetooth มีให้นะครับ Audio เอช ดี เอ็ม ไอ นะครับ iPod นะครับได้หมดเลยนะครับในการเชื่อมต่อ เดี๋ยวก็ยัดเปิดแอร์ปุ๊บนะ มา อ่ะโอเคนะครับกด auto ไปแล้วนะครับแอร์ปรับ auto ได้นะครับนะแล้วก็ในเรื่องของฟังก์ชันการใช้งานต่างๆนะครับนะนี่เปิดพัดลมตรงนี้ได้นะครับ แล้วก็ถ้าต้องการให้เย็นไวนะฮะก็เป็นตัว นี่นะฮะสามารถปรับได้นะครับเป็น climate ขึ้นมานะครับเลื่อนแล้วก็ปรับฟังก์ชันนะครับนี่นะฮะ ได้หมดเลยเป็นตัว touch screen นะครับ นะฮะสวยมากพี่คันนี้นะครับ นะฮะ ก็อีกในส่วนอื่นๆนะนะครับหน้า home นะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะฮะมี Navigator ให้นะครับ นะมี Navigator ให้แล้วก็ข้อมูลต่างๆนะครับแล้วก็เครื่องเสียงแล้วก็การเชื่อมต่อของโทรศัพท์นะครับเชื่อมต่อ Apple CarPlay ได้นะฮะ นะฮะกล้องถอยนะครับมีมาให้นี่นะพี่ดูนะครับกล้องถอย นะสภาพนี้นะพี่นะดูได้สามแบบนะครับเนี่ยแบบกว้างแบบแคบ นะฮะแล้วก็จากมุมบนนะครับผมนะ กว้าง แคบนะฮะแล้วก็จากมุมบนนะครับส่วนมากเราก็ใช้ในรูปของภาพกว้างนะครับนะฮะสวยๆพี่ตอนนี้ผมใส่เกียร์เกียร์ถอยอยู่นะครับเมื่อกี้นะครับอ่ะนะฮะจะประมาณนี้นะพี่นะนะครับกระจกมองหลังนะครับนะฮะตัดแสงเป็นก้านตัดแสงนะนะครับแล้วก็นี่ด้านบนนะครับเป็นไฟนะนะฮะ เป็นไฟของ แอล อี ดี นะครับ ปิดก่อนปุ๊บนี่นะฮะสวยๆนะฮะ ที่ใส่แว่นนะครับมีมาให้นะครับ สวยมากพี่คันนี้นะฮะได้เป็นสีดำนะครับภายในนะครับแล้วก็ในเรื่องของ Lane Watch Honda Lane Watch นะครับเพียงแค่ เราปรับ เหมือนกับเลี้ยวซ้ายนะฮะ ปรับไปที่ก้านปัดเนี่ยตรงนี้นะครับเวลาเลี้ยวซ้ายนะฮะปุ๊บเนี่ยดีดซ้ายแล้ว มันกล้องก็จะส่องไปที่ด้านข้างของตัวรถนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปที่มุมกล้องนะฮะว่ามันส่องยังไงนะครับอันนี้นะนี่ครับนี่ผม กดไฟเลี้ยวซ้ายนะนะครับนี่นะฮะมันก็จะโชว์ให้นะครับเฉพาะฝั่งซ้ายอย่างเดียวนะนะครับฝั่งซ้ายอย่างเดียวนะครับโอ้โหแอร์ค่อนข้างเย็นเลยคันนี้นะครับโอเคเดี๋ยวไปดูด้านหลังกันนะพี่นะนะครับไปดูด้านหลังกันมา อ่ะ ด้านหลังนะครับ อ่ะพี่ดูเหลี่ยมคุณสังของฝั่งทางด้านขวาก่อนนะสภาพนี้เลยพี่นะสวยๆนะไม่มีผมไม่มีลักยินนะครับ อีกอย่างหนึ่งนะครับจุดเด่นของ CR-V นะฮะโฉมนี้นะครับเป็นตัว Gen ห้านะนะครับพี่ดูการเปิดประตูนะครับองศาการเปิดประตูเนี่ยค่อนข้างโอ้โหหนึ่งร้อยแปดสิบ นะฮะหนึ่งร้อยแปดสิบองศาเลยถ้าเป็นถ้าเทียบกับองศาตรงนี้นะผมว่ามี เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะเก้าสิบกว่าๆด้วยนะครับเก้าสิบกว่าๆพูดถึงในรูปของการปิดประตูนะนี่นะพี่ดูนะนะครับ นะ นะฮะในขณะที่รุ่นอื่นๆนะครับการเปิดประตูนะผมว่าน่าอยู่ได้ประมาณนี้นะครับประมาณนี้จริงๆนะพี่นะแต่ CR-V คันนี้นะครับผมนี่นะฮะเปิดได้ไกลเลยนะครับเปิดได้เปิดได้กว้างขึ้นนะครับผมสำหรับ CR-V คันนี้นะครับ นี่ภายในนะครับ นะฮะ ซีลกาวนะอยู่สภาพเดิมนะครับผมนะฮะแล้วก็เม็ดอมเม็ดอาร์นะครับคันนี้ไม่เคยทำสีมานะ สภาพดีมากพี่นะครับนี่สภาพดีมาก แล้วก็ในส่วนของแผงประตูด้านข้างนะครับ มีฝังลำโพง tweeter ตรงนี้มาให้ด้วยนะครับหนึ่งจุดนะครับแล้วก็เป็นลำโพงธรรมดานะนะครับนี่นะฮะสวยๆพี่ไม่มีช้ำเลยนะนะครับลายไม้มีมาให้นะครับ ขึ้นลงเป็นออโต้นะครับผมนะขึ้นลงกระจกนะครับ ด้านหลังนะเป็นเบาะหนังนะครับสภาพนี้เลยนะฮะ สวยมากพี่โอ้โหคันนี้นะสภาพมีผมว่ามีเกิน เก้าสิบ อ่ะนะครับนะฮะสวยๆเลขไมล์เก้าหมื่นนะฮะตรงนี้เป็นที่พักแขนนะครับ แล้วก็มีที่ใส่แก้วมาให้ด้วย ผมว่าใส่เยติได้นะฮะด้านหลังตรงนี้นะฮะมีแอร์ให้นะครับ แล้วก็เป็น port นะนะครับที่สามารถชาร์จแบตได้นะฮะขนาด สองจุดห้า แอมป์นะครับสองฝั่งเลยนะครับโอ้โหให้มาเยอะจริงนะครับพี่นะนะครับเบาะอยู่ในสภาพนี้นะฮะดูจากถุงจิงโจ้นะครับยังไม่หย่อนนะฮะด้านหลังนะนี่นะฮะเพดานสวยๆครับเพดานสวยๆนะขาวๆเลยนะฮะส่วนบนหลังคานะครับไม่มีบุบไม่มีลักยิ้มนะครับ สภาพนี้เลยพี่นะสวยมากพี่คันนี้นะครับ มาดูด้านหลังนะครับ สภาพด้านหลังนะนะฮะไฟเดิมนะครับ สวยๆนะสภาพนี้เลยพี่มีโครเมียมมาให้ด้วยนะครับ ไฟเบรกดวงที่สามคลิปฉลามนะครับมีมาให้นะครับอ่ะโอเคกล้องถอยตรงนี้มีมาให้นะครับ เดี๋ยวผมจะ ทำการเปิด ฝาท้ายนะครับปึ๊บ นี่นะฮะเพียงแค่เราเตะนะเตะ ระหว่างตรงนี้นะครับนะเตะระหว่างตรงนี้นะครับเอาขาเตะนะฮะที่เป็นเซ็นเซอร์อยู่นะครับเขาก็จะเปิดให้นะครับสวยๆเนี่ยด้านหลังเป็นฝาท้ายมีฐานรองท้ายมาให้ด้วยนะครับ นะฮะตรงรุ่นนะครับผมนะ นี่ด้านหลังสามารถปรับเบาะจากนี้ได้นะครับ ปึ๊บนี่นะฮะจังหวะเดียวนะครับเบาะก็ลงเลยนะฮะ สองฝั่งนะสำหรับสายครอบครัวสายแคมปิ้งนะครับห้ามพลาดเลยคันนี้นะครับรถสวยจริงพี่นะการันตีครับผมนี่นะฮะพี่ดูสภาพนะข้างในนะครับข้างข้างบนนะครับผมนะฮะแล้วก็ค้ำฝานะครับ ยืดได้สุดแขนเลยนะครับ ไม่มีล้านะฮะสวยมากพี่คันนี้นะครับใครมองหาอยู่นะนะครับป้ายแดงล้านสี่ล้านห้านะครับผมนะฮะ ที่เพชรยนต์คันนี้นะครับเราขายอยู่ เจ็ดแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ เจ็ดแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะฮะสนใจรีบติดต่อรีบทักทายเข้ามาเลย ได้ดอกเบี้ยพิเศษด้วยนะครับคันนี้ นะฮะแล้วก็ในส่วนของตรงนี้สามารถปิดได้นะครับนะมีระบบกันหนีบนะพี่นะนะครับมีระบบกันหนีบนะฮะทำยังไงถึงจะได้เห็นนะฮะก็ เวลามันลงมานะถ้ามีคนอยู่นะครับ มันก็จะหยุดชะงักให้นะฮะ ระบบ safety ของเขาค่อนข้างเยอะนะครับสำหรับ CR-V รุ่นนี้นะครับนี่นะพี่ดูด้านนี้นะฝั่งนี้นะครับสภาพนี้เลยพี่สวยๆนะฮะฝั่งซ้ายนะเหมือนฝั่งขวาเลยครับนะ นะฮะประมาณนี้เลยพี่นะครับผมนะไม่มีช้ำนะครับเม็ดองเม็ดอาร์นะครับยังเห็นชัดนะครับสวยๆนะฮะนี่ ประมาณนี้เลยนะฮะแผ่นเพจนะครับของตัวรถนะนี่ฮะ Honda Automobile นะครับ Thailand นะฮะสวยๆ นะครับ เสา B สภาพเดิมครับเดิมทั้งคันเลยพี่คันนี้นะครับผมแผงประตูด้านหน้านะครับผมว่าด้านหน้านี่เวลาเปิดประตูนะครับก็ค่อนข้างองศาค่อนข้างกว้างนะนะครับ เนี่ยองศาค่อนข้างกว้างเลยนะครับเม็ดลงเม็ดอาร์คมีให้เห็นนะครับติดฟิล์มให้เรียบร้อยกระจกเดิม Honda นะครับ ฝั่งนี้นะฮะเป็นเบาะไฟฟ้าคู่หน้านะครับผมนะฮะแต่คันนี้ปรับได้หกทิศทางนะครับหกทิศทางนะฮะสวยจริงพี่คันนี้นะครับเดี๋ยวไปดูในส่วนของ เอ่อจริงๆคันนี้มันสามารถปิด ฝาท้ายนะครับโดยที่เราไม่ต้องไป ปิดจากด้านหลังนะครับผมนะอยู่ตรงคนขับได้เลยนะครับโดยที่เนี่ยเรากดปุ่มปุ่มนี้นะครับผมปุ่มนี้เดี๋ยวผมจะให้ดูทาง ด้านหลังแล้วกันนะครับดูผ่านกระจกมองหลังปึ๊บผมกดเลยครับหนึ่ง สอง สาม นี่นะครับมาละไฟถอยนะฮะไฟขอทางก็จะขึ้นนิดนึงนะฮะแล้วก็ฝาท้ายก็จะปิดลงนะฮะโอ้โหนี่นะฮะสะดวกสบายมากนะครับช่วงแบบถ้าฝนตกอะไรเงี้ยนะฮะเราก็ไม่ต้องไปไป ปิดออกไปเปิดฝาท้ายนะครับหรือปิดฝาท้ายนะฮะคันนี้รองรับ อี แปดสิบห้า นะครับนะน้ำมันเชื้อเพลิงนะนะครับโอเคเดี๋ยวมาดูในส่วนของ ฝากระโปรงหน้าห้องเครื่องนะครับ ผมจะเร็วๆเลยนะนะครับมา ปึ๊บ นี่นะฮะคันนี้นะครับ ฝาหน้านะอยู่ในสภาพนี้เลยพี่นะฮะฝาหน้าเดิมๆนะครับรูกลมเม็ดอาร์คต่างๆนะครับ นะสตรงสแตมยังอยู่นะฮะนะน็อตเดิมนะครับไม่มีขยับนะพี่นะสภาพนี้เลยพี่นะครับเบ้าโช้คเดิมๆนะนี่คือสภาพเสียงเครื่องนะครับ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสามแรงม้าพี่โอ้โหเหลือๆนะฮะเครื่อง สองจุดสี่ นะครับขนาด สองจุดสี่ ลิตรนะครับปั๊ม เอ บี เอส นะครับรอยอาร์คมาร์คสีต่างๆนะยังอยู่นะครับผมนะฮะแล้วก็นี่ นะครับน็อตไม่มีขยับนะสภาพนี้เลยพี่ นะครับสวยจริงคันนี้สวยจริงนะครับ แผ่น ฉนวนกันเสียงกันความร้อนนะครับอยู่ในสภาพเดิมนะไม่ตกท้องช้างหน้าเดิมนะครับผมคานหน้าเดิมแล้วก็แก้มซ้ายแก้มขวาเดิมๆนะนะครับ ประเก็นฝาสูบนะฮะไม่มีน้ำมันไหลเยิ้มนะครับผม นะฮะสวยๆนะอย่างแท่นเครื่องนะครับนี่นะตัวใหญ่เลยทีเดียวนะครับ สองจุดสี่ ลิตรเกียร์ก็ใหญ่นะครับผม แบตเตอรี่นะครับนะฮะไฟเช็คยังอยู่นะยังเห็นนะครับผมนะ นะครับประมาณนี้นะพี่นะสำหรับ ด้านหน้านี่นะฮะพี่ดูไฟ daytime running light นะครับที่มีมาให้นะฮะนะครับอันนี้คือไฟ daytime นะฮะสวยๆพี่นะครับ Honda CR-V นะครับ สองจุดสี่ อี เอส นะฮะตัวนี้เป็นตัว อี เอส นะครับนะปี สองพันสิบเก้า นะครับ สองจุดสี่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด แรงม้านะครับสวยๆเลยพี่ออกห้างนะครับอยู่ประมาณล้านห้านะครับล้านห้าไปจนขายอยู่ที่ เจ็ดแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทครับผม เจ็ดแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทผ่อนอยู่ประมาณ หมื่นห้า หมื่นหก นะฮะ หมื่นห้า หมื่นหก นะครับผมประมาณนี้นะนะครับ รถครอบครัวนะครับสายแคมปิ้งนะครับห้ามพลาดเลยนะครับใครกำลังมองหานะฮะในช่วงของใกล้ๆตอนนี้ใกล้ๆเทศกาลของสงกรานต์แล้วนะครับใครที่ต้องการใช้รถเดินทางท่องเที่ยวนะครับกลับบ้านนะฮะในสไตล์รถครอบครัวนั่งกันสบายๆเลยพี่โอ้โห ผมให้ดูแล้วนะเบาะนั่งสบายมากนะนะครับแล้วก็ด้านหลังพื้นที่กว้างเก็บของได้สบายนะนะครับผมคันนี้นะ เจ็ดแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับนะสวยๆออกได้ทุกอาชีพนะครับพนักงานบริษัทข้าราชการและวิสาหกิจนะครับที่มีสลิปเงินเดือนนะฮะแล้วก็มีเครดิตผ่อนบัตรผ่อนบ้านผ่อนรถนะครับนะฮะมีสินเชื่ออย่างอื่นนะครับ มีบัตรผ่อนเงินสดนะครับผมนะสามารถออกได้นะครับก็มาเช็คเครดิตที่นี่ได้ฟรีนะนะครับ สามารถรับรถได้ภายในสองชั่วโมงเลยนะครับใครกำลังมองหารถรุ่นประมาณนี้นะที่เป็นรถครอบครัวนะครับเข้ามาดูที่นี่ได้นะครับอาชีพค้าขายออกได้นะครับอาชีพเกษตรกรออกได้นะครับต่างจังหวัดออกได้นะครับในเรื่องของการโอนเงินจองนะครับโอนเข้าบัญชีนะฮะจองนะผ่านคุณวชิระณรงค์เพชรนะครับบัญชีคุณวชิระณรงค์เพชรเท่านั้นนะนะครับ นะฮะบัญชีอื่นไม่ใช่นะครับเพื่อสะดวกแก่การเช็คยอดเงินจองโอนจองต่างๆนะครับแบบเรียลไทม์นะครับโอนเข้าบัญชีเจ้าของเลยนะครับพูดง่ายๆนะครับสนใจนะครับโทรมาที่เบอร์ด้านล่างนี้นะครับผมด้านล่างนี้นะครับศูนย์ เก้า สาม สอง หก เก้า เก้า แปด เก้า แปดนะครับเบอร์ผมนะบีมนะครับแล้วก็ Line แอดนะครับอีกช่องทางหนึ่งนะครับ Line แอดนะก็แคปรูปส่งเข้ามาทาง Line แอดได้นะครับ นะฮะสนใจเข้ามาลองรถได้ที่บริษัทเพชรยนต์มีนบุรีนะนะครับเข้ามาหาผมก็ได้นะครับผู้การฝ่ายขายนะฮะบีมนะครับผมนะฮะแล้วก็เดี๋ยวผมดูเรื่องของรายละเอียดต่างๆให้นะครับรับรองนะฮะได้รถไปใช้แน่นอนนะครับผมโอเคสำหรับ อี พี นี้นะครับฝากไว้ประมาณนี้นะพี่นะนะครับ อี พี ต่อไปฝากรับชมไว้ด้วยนะครับว่าจะเป็นรถรุ่นไหนนะรับรองว่าเด็ดแน่นอนนะพี่นะครับผมโอเคนะครับลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ